ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Green Head Studio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหลอดไฟ LED ครับของ Philips ครับ ก็อันนี้ราคาก็เกือบเกือบ200ครับ ก็สั่งใน Lazada ครับผมเป็นหลอด LED อย่างดีเลยนะครับ เปลี่ยนใส่กับได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะสอนคลิปต่อไปครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเฉยๆนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสวิตช์ด้วยนะครับ เป็นสวิตช์3ทางนะครับ มีปิดแล้วก็ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ส่วนอีกอันนี้เป็นสวิตช์ปิดการทำงานครับ ก็มีไว้ด้วยก็ดีเหมือนกัน ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ต้องเปิดอันแดงๆก่อนนะครับ สวิตช์เปิดการทำงานก่อน แล้วค่อยมาเปิดตรงนี้ครับ สวิตช์ระดับไฟต่ำนี่ครับ ไฟต่ำก็ติดปกตินะครับ ไฟสูงก็เปิดได้ปกตินะครับ นี่ครับ แต่นี่มันตอนเช้ามันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการต่อผมจะบอกอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้มารีวิวเฉยๆว่าโอเคหรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ ผมจะมาสอนครับ ส่วนอันนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับผม มาดูนะครับ นี่ครับผมก็เปิดไปแล้ว นี่ก็มองเห็นสว่างครับ อันนี้แค่ไฟรถนะครับผม เดี๋ยวผมลองปิดประตูให้ดู มืดตื้อๆครับ มาลองดูครับ นี่ครับผม ไฟรถแค่หลอดเดียวครับ สว่าง มองเห็นทุกอย่างเลยครับ นี่ครับผม เห็นถังขยะเห็นอะไรด้วย นี่ครับ ไฟสูงไฟต่ำเปิดได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ